ขออนุญาตถามคืนเอ้ยนะคำเว้าตัวใดเพิ่นเว้าให้เอื้อยแบบเจ็บ
โดย
เจ็บๆ
อิ่มนี่เอ้า
เลยอดทนมากัน
เป็นจั่งใดเอื้อย
เว้าเรื่องไง
ว่ามาโลดเอื้อย
อดทนมาจักปีนะ
หึ
เพิ่นยังเว้าบ่ได้เนาะคือตอนนี้น้ำตาไหล
แม่น
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC ของบ่าวศิลาดหมดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิอยู่ภายในอยู่ใกล้หรืออยู่ไกล
นั่งบ่
หรือว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ
ยังไม่นั่งบ่จ๊ะ
ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
นั่งบ่
YouTube บ่าวศิลาดคือเก่าทุกคนเลย
เนาะ
มื้อนี้นะทุกคนบ่าวศิลาดก็จะพาพ่อแม่พี่น้อง FC หมดสุขุสุคนเนาะก็คือมาหาทางสาวโสดหน้าใหม่เนาะ
เองแหละ
แต่ว่าสาวโสดรุ่นนี้ก็เป็นสาวโสดรุ่นใหญ่ทุกคนเลยซึ่งเพิ่นนี่ก็แบบว่าพร้อมแบบว่าจะมีครอบครัวนั่นแหละทุกคนเลย แต่ว่าสาวโสดคนนี้เนาะเพิ่นอาจจะเคยสร้างครอบครัวมาก่อนแล้วแหละ เพื่อบ่ให้เป็นการช้าเสียเวลาเนาะเดี๋ยวบ่าวศิลาจะพาพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ FC หรือว่าหนุ่มโสดหลายๆคนเนาะเข้าไปอบรมกับสาวโสดของเราเลย
โอ้ยสบายดีเด้
สบายดี
สบายดีเนาะ
อเนาะ กำลังมาฮอดบ้านสาวโสด
อืม
สาวโสดหรือบ่โสดยังบ่ฮู้
แม่น
<laughs> สาวโสดกันเลย
โสดบ่
เอา
อ่ะจังใดก็ขออนุญาตถามชื่อเพิ่นก่อนชื่อแนวใดเนาะ
บัวพัน
บัวผันบ่
โดย
อายุจักปีเลย
โอ้
30ปลาย
30เท่าไหร่
35
35 ปี
35 ปี ลูกสาวบ่นั่งข้างๆนี่
โดย
ชื่อได้ลูกสาวนี่
ชื่อสวย
ชื่อสวย
โอ้สวย
โอ้สวยชม
สวยชมชื่อ
น้องสวยน้องสวย
ชื่อได้นี่อ่ะสวยคือบูดแท้ลูกฮะ
ปีเลยนาง
สวยคือบูดแท้เอ้ย
5 ปี
หากตื่นนอนมาจัก
โอ้5 ปี
อ๋อเป็นอะไรเป็นแม่ห้างหรือแม่หม้าย
เป็นแม่ห้าง
แม่ห้าง
โดย
ลูกจักคนลูกนะ
ลูกสี่
ลูกสี่คน
ลูกสี่คน
อืมเด้อ
อีกสามคนไปไสลูกเจ้า
โอ้
ไปหาเล่นไปละ
ไปลิ้นแล้วโอ
โดยโดย
ใหญ่เติบเลย
้
ง่ายแล้วอยู่จี
อันนี้ลูกหล่าว่าคนนี้
โดย
อืม
ผู้ด่าเนาะ
เป็นผู้งามผัวคือปะเนาะ เป็นจั่งใดผัวจึงได้เลิกลาจึงเป็นได้เป็นแม่ฮ้าง
เป็นจะเฮ็ดก็บ่ได้เป็นหยังดอกมากมายกับเขาบ่ไว้ใจเฮาเด้เพราะว่าเฮามีผู้บอกบ่าวเด้
โอ้
อ๋อสร้างว่าเนาะลูกบ่กหลายนั่นก็ได้
อืมคือแยกกันอยู่บ่คือว่าบ่ไว้ใจ
บ่ได้แยกต่างคนต่างไป
บ่ต่างคนอยู่นำกันบ่ตอนที่อยู่ใส่
บ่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 แม่น ตอนอยู่นำกันหั้นนะ
ตอนอยู่นำกัน
บ่เขาอยู่บ้านหนองหงเขาอยู่บ้านแต่
อ๋อ อ๋อ
บ่ได้แยก
เออ
หากแบบว่ามาแต่ตอนแต่งงานนำกันนี่มาอยู่นำบ้านเจ้าพี่
มาอยู่พี่บ่
บ่
บ่ลาวนะ
เขาอยู่พุ่น
มาอยู่พุ่นเลยอ่ะเฉยแต่งแยกคนอยู่
โอ้มาอยู่ บ้านผัว
โดย
มา
อืม
เออเจ้าน่ะมาอยู่บ้านผัวโอ
อยู่บ้านครัว
อ๋อ
้ความหมายนี่อยู่นำกันหั้นนะ
อื มหลังจากที่มีปากเสียงกันแล้วก็เลิกลา
โดย
ใบน้ำตกน้ำตาลไปสังกะจิกแล้วมันละบ่ซุมื้อนี้
อืม
แล้วหมดแล้ว
โอ้
อืม
ดนแล้วบ่ปะกัน
เลยมา ก็บ่ได้โดนปานใดก็วางว่าเฮานะเดือน7นี่แหละ
โอ้
อื
เดือน 7 2-3 เดือนเนาะ
ม
เจ้าแล้วก็เที่ยวมาจบแล้ว เนาะเมียงามปานนี้เนาะ
เพิ่นบ่ไว้ใจเพิ่นบ่ไว้ใจซื่อๆว่าเล่นนั่นนี่นี่แท้จริงเจ้าก็บ่ได้เล่นหยัง
บ่
อืม
อยู่นำปู่นำย่าบ่อยู่บ้านผัวหรือว่าอยู่กันสองคนผัวเมียบ่
บ่ได้เคยคิด อยู่นำพ่อปู่แม่ย่าแหละ
โอ
แค่บ่ไว้ใจซื่อเพิ่นก็
้
อืม
เลิกได้เนาะ
เลิกได้แล้วก็แบบเขาก็วุ่นวายหั้นเด้เขาก็อยู่บ่ได้
เออ
โวยวาย
โดย
หรือบ่พี่น้องก็แก่เบิดโอ้ยเนาะขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้อง ก็คือแบบว่า
กล้องเนาะ
โอ้ยมองเห็นในหัวอีกเลยแต่ว่าเนาะ
กล่องสามขาก็ยังล่มพี่น้อง
<laughs>
เอา
ขาแล้ว
ตั้งใหม่พี่น้องไปทำใหม่
แม่นแม่น
แล้วก็
อืม
ก็คือไปทางเอื้อยนี่ไปอยู่นำปู่นำย่าหักไปไสมาไสจังว่าคือบ่คิดแบบระแวงเอื้อยแฮงแท้หั้นนะ
ไปทางใดก็บ่ได้ได้เด้
เออเพิ่นฮะ
เพิ่นเป็นคนขี้หึงบ่
เด้อ
เพิ่นห่วงเมียเพิ่น
แบบเขาคนกินหั้นนะ
อันนะสาเหตุ
โอ้
อื
ที่หึงหวงก็คนกินอันนั้นแล้วก็เป็นประสาทเป็นหยัง
ม
แม่นๆเอาไป
ยันดอนเนาะ
คล้ายๆคือแบบว่าเอาขอโทษเนาะขออนุญาตก็คือเลอหั้นแหละเนาะ
อืม
เด้อ
มีแต่ตานี่ก็คิดว่าเมียนี่เอาไปแล้วบางเทื่อเมียไปผูกงัวผูกควายก็ว่าอยู่กับผู้บ่าวอีกแล้วเนาะ
แท้จริงบ่แม่นเนาะ
เพิ่นสูบยามาบ่
เลยอยู่บ่ได้ก็เลยมา
โอ้ติดสิ่งเสพติด
เด้อ
ติดยามา
อืม
บ่ดีจังนั้นดอกติดยามานี่
โดย
เราซื้อสดติอย่าเราซื้อสดเราบ่ติดจ้ะ
โดย
<laughs> แล้วก็เลย
แต่
อืม
ก็เลยเลิกกันมาแบบนี้แหละ
เดี๋ยวเราซื้อสดนะ
ก็
แบบอยู่นำกัน
อืม
เลย
ก็มันบ่เข้าใจกันนั่นเด้
โอ
โดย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 ้
อยู่ไปก็ ก็ทรมานกัน
เพิ่นก็ได้ตบได้ตีอยู่บ่มีปากเสียงกันก็
โอ้
บ่
อืม
อืม
บัดที่นี่ก็เลยมาอยู่เรือนแม่บ่นี่นะ
เฮือนแม่เฮือนมูลไปซี่แหละ
เฮือนมูลเป็นมูลเลยแม่นบ่
เออ
พ่อแม่พี่น้องก็อยู่กับแม่แม่เจ้านะ
พ่อแม่เสียหมดแล้ว
อื
แล้วข้อยมาอยู่กับน้องในเฮือนนี่ก็ตกเป็นของน้องหั้นนะ
ม อืม ก็เป็นข้างนอกน้องเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่
อืมแม่นเข้าใจเออแม่นละ
โดย
บัดนี้ก็เลยบ่มีบ่องอยู่บ่องเซาก็เลยมาซ่อนอยู่ก่อน
โดย
โอ้
อืม
ผู้นี้นี่ลูกสาวหล่าลูกสาวกกผู้นี้
คือศาลา
ลูกสาวหล่า
เศร้าละ
โอ้ใหญ่แล้วเนาะ
ชายหมดไปหัน
อีกสามคนนี่จักปีแล้วซะ
ลูกชายหมด ผู้
โอ้ลูกชายเบิดเลยสามคน
หนึ่งหัน 14
โอ
ผู้หนึ่งหัน
้
อู้ตำกัน
15
14 15
ตำให้ยังนี่
โดย
โอ้ถือว่า
ผู้หนึ่งหัน 12 ปีอยู่นำพ่อผู้หนึ่ง
อื
อืมอยู่นำพ่อผู้ชายบ่
ม
เพิ่นบ่มาปะนำพ่อมัน
เพิ่นใหญ่แล้วเนาะเพิ่นดึงพุ่นได้
ใหญ่แล้วเพิ่น
เออถือว่า อยู่นำพ่อกับผู้หนึง
โดย
มานำแม่นี่สาม
โดย
อืม
อืม
อยากเฮ็ดจั่งใดทางเอื้อยนี่อยากมีครอบครัวใหม่บ่
อยากเปิดใจเบิ่งนะยันบ่มีผู้ถูกใจถูกนะก็คอยคุยไปหั้นนะ
อืมเว้าดังเด้อเอ้ยเด้อเว้าดังสิบ่ได้ยินอย่าผู้บ่าวก็บ่ได้ยิน
แม่นสิว่า แม่นสิว่าประสบ กันนะคอยเบิ่งไว้ซื่อๆนะ
ก็คืออยากลองเปิดใจหาประสบการณ์ใหม่ก็คือ
โดย
โดย
อยากคุยกับคนใหม่อีกเทื่อ
โดย
บางเทื่อพ้อคนใหม่เนาะ
อืม
โดยยันว่า
โดยโดย
สิดีกว่าเก่าก็มีหั้นนะบางทีก็
อืม
อืมโดย
คิดไปเบิ่งเอาแหละ
โอ้เอ้ยก็อยู่กับเพิ่นกับผัวเก่านี่ขออนุญาตถามก็หลายปีบ่เอ่ย
10 กว่าปี
โอ้ก็ถือว่า 10กว่าปีก็
อ๋อโถ
10 กว่าปี
ถือว่าหลายพอสมควรเด้เนาะ
ลูกสี่
ก็โดนเติบ
โดย
คนเนาะ
เออ
10 กว่าปียังได้เลิก
โดย
ถ้าว่าทางเอื้อยนี่มีอีกคนหนึ่งอีกครั้งว่าซั่นนะ ทางเอื้อยสิไปอยู่นำผัวอีกบ่หรือว่าเอาผัวมาอยู่พี้
ในใจก็ยังมาอยู่ให้ช่างอยู่พี่ดีกว่า
มาสร้างอยู่พี้บ่
เคยผิดพลาดอะเนาะเอ้ยเนาะ
โดยไปนำเขาก็เคยไปแล้วเด้
อืม
วันนี้ก็ได้คำหาเงินหาคำก็มาสร้างอยู่พี่ดีกว่า
อืม
โดย
ทั้งเทื่อบัดเพิ่นบ่ฮักบ่แพงก็พอได้มาส้นเฮือนตัวเองเนาะ
โดย
โดย
อืม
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 แบบนั้นก็ถือว่าโอเคเนาะคันว่าคิดแนวนั้นก็ทางที่ดีก็อยากให้มาอยู่เรือนอยู่ซานปลูกสร้างสาแถวบ้านเราดีกว่า
เลย เออ โดย
โดย
คันเป็นไปได้ก็อยากให้มาแบบมีที่ดินเป็นของตัวเองหั้นนะ
เออมี
สบายเนาะ
มันสบาย
บ่ที่ดินน่ะของตัวเองอะ
ของตัวเอง
มีแต่ดินมูลเพิ่นแบ่งให้
อืม
ดินมูลแบ่งแล้วบ่แบบว่าถ้ามีเงินนี่สามารถสร้างเรือนได้แม่นบ่
โดย
เออเจ้าก็มีแม่นบ่ดินเจ้า
อืม
เพิ่นพ่อแม่แบ่งให้
บ่ได้คงบ่ได้ขายแล้วว่า
บ่
โอ้ใครอยู่ซะเนาะ
ไว้ปลูกเฮือนซะเนาะ
ก็ยังว่าเราบ่มีอันนั้นชัว
โดย
สมมุติว่าภายในมื้อหน้าหรือว่าเราบ่มีอันเรือนอยู่หรือว่าบ่ถูกต้องกันว่าขออนุญาตเนาะเราก็สามารถปลูกกระท่อมก็อยู่ก็ได้แม่นบ่ล่ะเนาะ
โดย ได้
โดย
เออเรามี
เทื่อลูก
มัน
ดินเด้
ใหญ่เนาะลูกหา
เป็นดินของตัวเองไง
แม่นมันคันว่าขึ้นชื่อว่าเป็นดินของตัวเองก็ดีที่สุดเนาะ
โดย
เออ
อืม
โดยๆๆๆทางน้องเพิ่นนี่ก็ได้เข้าโรงเรียนอยู่บ่
เออหาสิเข้าปีนี้แหละ
สิเข้าปีนี้จักปีก่อนนี่นะ
อ่า
5 ปีโอ้ คือบ่คือคนสิบ่มักปากเนาะ
บ่ ก็คนอยู่ในดงในป่าเด้บ่
เงียบบ่
โอ้
ค่อยอยู่ในบ้าน
เอออยู่บ้านเพิ่นก็อยู่แต่ดงอยู่ป่า
อืม
เลยอยู่ในไร่นาบ่เคยออกมา
อยู่แต่ไร่แต่นาโอ้
บ่เคยขอบหมู่
เพิ่นเวลาเนาะขอโทษขอ
ขึ้นมา
อืม
ไปสิถามหั้นนะแบบว่าทางเพิ่นก็แบบมาสิเพิ่นก็ไปถามหาพ่อบ่
บ่
โอ้
อืม
แต่ว่าอยู่กับผัวก็เฮ็ดหยังเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ธรรมดานี่บ่
คิดว่าอยู่สิฮอดพู้น
เออ
อืม
ในนาธรรมดานั่นแหละ
อืม
เจ้าเคยไปบ่ไทยหยัง
ก็เคยไปอยู่แต่เป็นสาวเนาะ
โอ้ พอได้เอาผัวก็บ่ไปเนาะ
บัดที่นี่ คำอยากเปิดใจนี่อยากคบหนุ่มๆพังใดเอ้า
วันนมพังได้อยากเอาพังนะฝากกว่า
อ๋ออยากลองเบิ่งหนุ่มพังไทยลองเบิ่ง
อืม
โดย
อื
อืมก็คือฝั่งลาวนี่เราได้ประสบการณ์ได้บทเรียนแล้วแม่นบ่
มเพราะว่า
โดย
แม่น
ก็ผิดหวังเนาะ
โดย
ก็อยากลองเปิดใจหากับหนุ่มฝั่งไทยเพิ่นเบิ่ง
ไปไกลๆแหน่คะแน่ โดย
เอิ้นว่ารักข้ามโขงรักข้ามคองหั้นแหละ
เลย เลย
อืม
อืมแล้วเฮ็ด
แบบ
แนวใดบัดนี้ถ้าหากว่าเพิ่น คุยกับคนไทยเนาะสมมุติเพิ่นมาอยู่นำเอื้อยบ่ได้เดะซะ
จังว่าแล้วล่ะเนาะ
บางทีเพิ่นอาจจะมีธุรกิจเวียกงานเพิ่นเดะ
นี่แบบเพิ่นไปมาก็ได้นะคะ
ไปเที่ยวไปเที่ยวมาแม่นบ่
อืมก็แล้วแต่เพิ่นสิสะดวกหั้นนะ
อืม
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 แต่ถ้าเพิ่นอยากได้เอื้อยนี่ไปอยู่นำนี่เดะซะเฮ็ดจั่งใด
ยังไปยากลูกเอื้อยก็หลายคนเนาะ
ต้องรับลูกได้เนาะ
อืม
ถ้าว่าเออนั่นแหละคือว่าเพิ่นนี่ต้องการนี่รับเลี้ยงลูกเจ้านี่สามคนบ่ตอนนี้
โดย
เพิ่นรับเลี้ยงเบิดไปอยู่นำกันเบิดนี่
สี่คน
ไปบ่
ลูกเพิ่นสี่คน
สี่คนเนาะ
เอาว่า
ว่าสิลัด
ลูกสี่คนอยู่กับพ่อคนหนึ่ง
คนหนึ่งอยู่นำผัวเก่า
อายุพ่อคนหนึ่งบ่นี่น่ะ
โดย
อันนี้สามก็คือว่าใหญ่เติบแล้วเขาบอกไปก็ถือว่าสบายเลยนะ
นั่นแหละ ก็คือ อา นั่นแหละ
ไปเข้าโรงเรียนแม่ก็ทำงานได้เนาะ
บางทีเนาะเพิ่นอาจจะมีธุรกิจคือว่าแหละแต่เพิ่นมาสะดวกมาคันมาเบิด
โดย
อืม
ปะเวียกปะงานบ่ได้บ่มีเงินบัดนี้
โดย
โดย
แล้วเพิ่นนี่สิรับทั้งเอื้อยแล้วก็ลูกเอื้อยนี่ไปอยู่นำหั้นนะ
เขียบ
ใน
โดย
เฉียดเลย
ใจก็อยากช่างอยู่พี่แหล้วเนาะไปบัดผิดพลาดทางพุ่นก็จะได้มาชนเฮือน
เนาะ
มีแต่ทางเอื้อยน่ะไปพุ่นก็ไปทำการทำงานบัดมีเงินก็มาสร้างไว้ทางนี้
เจ้าของหนึ่ง อืมโดย อืม
อืม
กับลูกกับ
แม่น
นั่นแหละ
เต้าเธอขึ้นใหญ่คันทำงานได้ก็มาสร้างกับลูกเฮา
โดย
เพราะว่าเนาะ
โดย
ก็คือที่เราเว้าว่าให้ไปพุ่นบ่แม่นสิเอื้อยไปอยู่พุ่นเลยก็คือให้ไป
สร้างไว้ ให้ไปคือไปหาเงิน ไปหางาน
โดยเอิ้น
หาเงินหางานมาเฮ็
อืม
ไปเฮ็ดงาน
ดเรือนเอื้อย ความหมายนะ
แม่น
โดย
บ่แม่นไปแล้วอยู่ขึ้นโคโลอยู่บ่แม่นเอื้อย
บ่
ต้องสร้างอยู่พุ่นนำแล้ว
เออ
อา
ก็มีเงินก็ปรึกษาหารือกันว่าอยากเมื่อสร้างอยู่พุ่นเพื่อได้เมื่อ
แม่น
โดย
ได้หยังว่าซี่ก็คุยกันเองมัน
แม่นแม่น
โดย
เข้าใจกันเอง
แม่นแม่น
โดย
ดอกเนาะ
แม่นแม่น
โดย
นั่นแหละ
บ่แม่นสิไปแล้วบ่อยากสร้างอยู่เพิ่นเลยบ่ได้เนาะ
นั่นแหละ เราต้องไปทำงานแล้วก็หาเงิน่
แม
อยู่
น
ก็มาเฮ็ดมาสร้าง
นั่นแหละความหมายเราว่านะ
ไสก็อย่าเนาะว่าสิอยู่นำคนรวยหรือคนจนนี่เวียกงานนี่ต้องได้เฮ็ดอยู่แล้วต้องได้หาเงิน
โดยอยู่ไสก็ได้เฮ็ดอยู่แล้วตอน
โดย
อา
นี้
โดย
ก็คือว่าหลักๆก็คือในใจก็อยากให้มาอยู่พี้เนาะมาสร้างอยู่พี้เพราะว่าอยากได้เป็นของตัวเองหรือว่าสร้างไว้ให้ลูกเนาะ
โดย โดย โดย
อื
เพื่อลูกไปพุ่นก็คือเพิ่นอยู่พุ่นแต่ก็เรื่องพุ่นก็มีงานมีการทำมา
ม
เมื่อยดิ
สร้างอยู่พี่
เมื่อย
โดย
มันบ่แน่นอนอนาคตต่อไปเนาะตอนนี้อาจสิลำบาก
โดย
โดย
อนาคตอาจสิดีขึ้นก็มีเนาะ
หนักหัวมัน
นั่นแหละก็ขอ
โดย
และทางเอื้อยนี่ก็มีโทรศัพท์ใช้อยู่บ่
บ่มีใช้อยู่ซื่อ
บ่มีแล้วสิลมผู้บ่าวได้บัดนี้ เฮ็ดได้ใดบัดนี้
มีแต่
<laughs> ลูกมี
เนาะ
สิเอามีแต่เอาผู้บ่าวมาหาเฮาเทื่อนั่นแหละบัดนี้
บ่ลูกอ่ะ ลูกมีบ่วันนี้ลูกอ่ะ
เนาะ
ๆลูกก็มีโทรศัพท์แต่เข้าไปบ่จักเพจเขา
บ่จักเพศบ่จักเบอร์เนาะ
อืม
โดย
มันก็สิยากตอนนี้ล่ะสิคุยผู้บ่าวได้จั่งใดบัดนี้เนาะ
บัด อืม
โทรมาตามแต่ลูกเนาะ
อืม
ยากบ่มีโทรศัพท์หั้นแหละบัดนี้เนาะคันมีก็คือ
มีแต่เนาะถ้าว่าเพิ่นสนใจนี่เพิ่นมาฮอดเรือนเนาะ
โดย
มาเที่ยวเลยเนาะมาเบิ่งตัวจริง
มาเบิ่ง มาเบิ่งความเป็นจริง ว่าตัวจริงนี่เป็นแนวใดแนวใดหั้นนะ
บัดนี้ ข้าวน้ำซ้ำปลาเด้ค่ะ
กินน้ำน้อง
อ๋อ ยังกินน้ำน่องเพราะว่าอาศัยขึ้นเนาะ
โดย โดย
ทางเจ้านะได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเรียบร้อยบ่จังมาอยู่พี่นะ
บ่มาเฮ็ดอยู่พี่น้ำน้อง
โอ้ใครอยู่ซะเนาะ
แล้วก็เรื่องอายุได้สาวหนุ่มๆยังบ่ทันถามอายุเท่าไรที่เจ้าต้องการเพิ่นอยากคุยกับเจ้าตอนนี้
มันว่าอายุนี่เนาะคันหลายพอก็คือสิทรมานเพิ่นมาบ้านเฮาก็เฮ็ดให้เห็นหน้า <laughs> ว่าที่เพิ่นเฮ็ดบ่ได้เนาะ
แต่เอื้อยอยากได้อายุหลายปานใด
ประมาณ40 50นี่แหละเออพอ
40 50ได้แม่นบ่
โดย
ถ้า 60นี่ได้อยู่บ่60
อืม
ได้ถ้าเพิ่นอันนั้นรับได้เนาะ
คะแนนว่า70 นี่ก็บ่เอาเนาะเนาะเพราะว่าเพิ่นต้องการสร้างครอบครัวตอนนี้ย้าน
อืม โดย
แม
ว่าเฮ็ดไร่เฮ็ด่นาบ่ได้เพราะบ้านเฮาบ้านนอกเนาะ
น
อืม
โดย
อย่ามึงอยู่
คือบ้านเราหลักๆก็ต้องเฮ็ดนาเนาะถ้ามา เอาง่ายคือ40 50 60เนาะ
แม่น 60 ช้า 65ช้าก็ยังหนุ่มอยู่65น่ะเนาะ
เปิดใจคุยลองเบิ่ง
โดย
เปิดกับ
แต่ว่า
เพิ่นก็
เกิด
70 นี่ก็คือว่าเพิ่นก็เฒ่าแล้ว
ยังหนุ่มซักไม้กันเฒ่ามาเพลงนี่เนาะ
ก็สิเลี้ยงเขาไอ้เนาะจักเขาสิเลี้ยงเฮาจักเขา
อาแม่น
สิเลี้ยงเขาแล้วเฒ่าแล้วเนาะจะสิ
เนาะ
ก็คือ
เฮ็ดหยังได้
แม่นๆ
กันไปคุณข่อยซื้อมากิน
ที่แบบว่าออกมาเปิดคลิปเปิดใจนี่ก็คืออยากได้ผู้ชายนี่มาดูแล
โดย
หรือว่ามาช่วยกันสร้างกันสาเฮ็ดเวียกหนักให้เราเนาะ
โดย
เพราะว่าเรานี่เป็นแม่หญิงหนักเกินกำลังก็บ่ได้ต้องอาศัยแรงผู้ชาย
อืม
ค่ะ
ถ้าหากว่าเพิ่นว่าผู้ชายก็เนาะ70ซักไม้กันเฒ่ามาก็ จักสิสร้างกันแนวใดเนาะว่าแล้วก็
มีแต่สั่งลูกอะไรเนาะ
โดย
นอกจากว่าบ่นอกจากว่าถ้าเพิ่นนี่รวยมีเงินเหลือใช้เนาะ
เออ โดย
สั่งลูกสาวเมยว่า
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยังก็เอาเงินหั้นนะ
โดย
จ้างเอาก็โอเคอยู่แบบนี้แต่ว่าเจ้าสิรับเพิ่นได้อยู่บ่
ได้แล้วว่ามีเงินเขายันมาชักกะเฒ่าเฮ็ดหยัง
<laughs> บ่แหล้วถ้าสมมุติว่า
เป็นเรื่องเก่าเนาะ
เงินก็
เพิ่นอาจจะซักไม้กะเฒ่าแต่ว่าเพิ่นสามารถมีเงินแบบดูแลเจ้านี่นะเจ้าสิมักเพิ่นอยู่บ่หั้นนะ
ก็ได้บ่เป็นหยัง
ก็ลองเบิ่งเนาะ
พอที่เพิ่นดูแลเราได้แม่นบ่
ก็ลองคบเบิ่งโดย ก็ลองคบเบิ่งเนาะเราก็เปิดเบิ่งว่าสิไปกันได้นะ
โดย
ต้องเบิ่งเนาะ
มันก็ดึงไปก่อนเปิด
นั่นแหละ
จมขี้จมเหี่ยวบ่ได้เนาะเอ้ยเนาะ
เราก็
บ่ว่าดอก
เว้าน่ะเว้าได้เนาะแต่ว่าความเป็นจริงพู้นแหละมันสิเฮ็ดให้เรารู้ว่าสิเอากันได้แท้หรือว่าบ่ได้เนาะ
โดย ใช่ ต่อไปเราก็บ่ได้คุยเนาะ
อา
โดย
อืม
นั่นแหละเพิ่นก็เลยอยากลองเปิดใจเบิ่ง
เลย
คำเปิดใจอีกครั้งนี่เอ้ยสิเอาอยู่บ่ลูกบัดนี้
บ่
พอแล้ว
ต้องคุยกับเพิ่นเนาะว่า
พอเลย เลย
อายุหลายแล้วเนาะขอพักผ่อนเนาะ
บางทีเนาะถ้าขออนุญาตเว้านำบางทีถ้าเอื้อยบ่อยากได้เพิ่นทางเพิ่นบ่อยากมีเดะเฮ็ดได้ซะ
บ่กุ้มเขาละ เอาหลายๆคนเลยบ่กุ้มเขา
อีกอย่างหนึ่งก็ย้านแบบอายุเขาก็หลายขึ้นเนาะ
เลย
30 กว่าละ
อืมมีความเสี่ยงอีกเนาะ
มันก็สิยากความเสี่ยงหลาย
อืม
ก็เสียนั่นคือก็เป็นพ่อห้างพ่อหมายอยู่แล้วมาคบกันเนาะก็เพิ่นอาจจะมีลูกไผลูกมันกะตอนเฒ่าก็ดูแลลูกไผลูกมันหั่นแหละ
เลย เออเลย แบบนี้เลยเฮ็ดอะไรจ้ะ
<laughs> ลูกไผได้ดูแลเนาะ
โอ้ยเนาะเว้าบ่ได้แล้วเนาะบางเทื่อเพิ่นอยากมีลูกนำกันอีกเด้
บางทีเนาะแม่นว่าอยู่นำกันเออคืออยากมีลูก
คำรักอยู่จักได้คำรักอยู่
อยากมีแบบว่า
อืม
อันหยังรักหยังเกาะ พยานรักว่าหยังเงี้ยยังบ่เข้าใจ
โอ้ย
ข้อยก็เว้าบ่เข้าใจบ่เป็น
บ่เข้าใจก็บ่เว้าเนาะเดี๋ยวสิเฮ็ดให้คนงงเนาะ
เออจัก
อืม
บ่ก็เว้ากันเนาะ
ข้อยเว้าบ่เป็นเลย
เพิ่นสิงงมาแล้วกันทุกคนเลย
กินเอา
คือโสดมาแล้วหลายเดือนไปซี่นี่แบบคนแถวบ้านเฮานี่กับผู้บ่าวโสดแบบเป็นพ่อฮ้างพ่อหม้ายคือกันเขาก็บ่ได้มาลิ้นนำเจ้าบ่
นั่นอยู่บ่
บ่
บ่มีเนาะ
บ่มีบ่หรือแบบใด
บ่
อืม
บ่มี
บ่มีพ่อฮ้างพ่อหม้ายโอ้บ่ได้สนใจ
บ่สนใจ เขา
มีแต่หาอยู่หากิน
บ่มักคือเพิ่นว่าเนาะ
อืม
ถ้ามีรอบนี้ก็อยากเป็นหนุ่มฝั่งไทยเพิ่นว่า
โอ
อืม้เพิ่นหมายปองพุ่นเด้
บ่มักหนุ่มทางฝั่งลาวคือกันบัดนี้เนาะ
หนุ่มฝั่งลาวนี่เพิ่นเรียนจบแล้วเพิ่นว่า
<laughs> อยากจบไทยลองเบิ่งบัดนี้บ่
อยากจบไทยลองเบิ่ง
บางทีหนุ่มลาวอาจสิเจอคนดีเดะซะบ่ให้โอกาสเพิ่นเลยบ่
แม่น
แต่จะเจอคนดีจะบ่เจอคนดีแล้วบ่จัก
เฮ็ดแนวใด
ฟังเบิ่งคุยเบิ่ง
บ่ถ้าหากว่า
ฟังก่อนคุยไป
แต่ว่าเพิ่นนี่มาลมเจ้าได้บ่ถ้าเพิ่นอยากลมหนุ่มลาวหั้นนี่
ก็ได้บ่เป็นหยัง
ลองเบิ่งเนาะ
อืม
ก็ลองคบไปเบิ่ง
เพราะว่าบ่ คือคนเรานี่บ่ว่าสิอยู่ลาวอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างๆก็อย่ามันปะปนอยู่แล้วคนดีกับคนชั่วนี่
โดย
อยู่ใส่กะย่าได้คือกันเนาะ
เราอาจ เพียงแต่ว่าเรารู้หน้าแต่เราก็บ่รู้ใจดอก
แม่นอยู่
อืม
คือคนเก่าเอื้อยนี่เอื้อยอาจจะคิดว่าเพิ่นดีแม่นบ่ก่อนเอื้อยจะมาเอาเป็นผัว
โดย
พออยู่กันไปก็เห็นธาตุแท้บัดนี้
โดย
นั่นแหละ
มันนักหัวมัน
ก็อยากให้โอกาสเนาะสำหรับหนุ่มๆต่อไปแต่ว่าคนเก่านี่ก็คือบ่ให้โอกาสแล้ว
โดย
คือว่าย่านี่ย่าถาวรน่ะบ่
โดย
โดย
ฉีกกับน้ำตาลเรียบร้อย
ขาดเนาะปุดๆ
ถ้าเห็นเจ้าเปิดใจถ้าเราเห็นเจ้าเปิดใจเรากลับมาจากคบเอาคืนนี่ได้ซะ
เราบ่วนดอก
เราบ่วนแล้วเนาะ
อืม
อย่ามาหา
อืม
ยันโอ้เห็นเมียเก่าข่อยเปิดใจหาผู้บ่าวเรากลับมาเอาอีก
YouTube อีกเพลงเนาะเออ
นำหาเสมอ
นะ
แต่สำหรับเอื้อยยังคิดฮอด
เนาะ
เออ
เพิ่นอยู่บ่
บ่
หาจำเมยแท้หลายง่ายเลยเนาะ
บ่มีบ่ได้คิดเลยบ่
อืม
คือว่า
ถ้าว่าเพิ่นมาขอคืนดีก็บ่เอาเนาะ
อิ่มบ่
อิ่มคำเว้าเขา
อิ่มคำเบ้า
อิ่มคำเว้า
โอ้มีคำเว้าเพิ่นเว้าได้ก็จังว่า
และอิ่มคำที่เพิ่นนั่น
อิ่มคำเว้า
อิ่มเอ้ย
ตบตีนี่แหล้วเนาะ
เนาะ
อิ่มในการกระทำ
บ่เอ้ยก็ขออนุญาตถามคืนเอ้ยนะคำเว้าตัวใดเพิ่นเว้าให้เอ้ยแบบเจ็บ
โดย ได้
เจ็บๆ
อิ่มนี่เอ้า
เลยอดทนมากัน
เป็นจั่งใดเอ้ย
เว้าเรื่องไง
ว่ามาโลดเอ้ย
อืม
อดทนมาจักปีนะ
หึ
เพิ่นยังเว้าบ่ได้เนาะคือตอนนี้น้ำตาไหลเว้าแล้วมันก็ตามใจเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น แม่น
เพราะว่าเรื่องอดีตที่ผ่านมาลำบากลำบนมากอะแบบนี้ถึกบ่ถึกไผก็บ่ฮู้เนาะเรื่องนี้
เอา ง่ายๆก็คือรอกว่าจะมีมื้อนี้เพื่อชีวิตเนาะว่าซั้นซะ
แม่น
โดยโดยโดย
โดย
วิตจากจุดนั้นมาฮอดจุดนี้ก็ถือว่าเอื้อยเพิ่นก็อดทนหลายหั้นนะ
แม่นอยู่
ก็ถือว่าเอื้อยก็หลุดพ้นจากที่ว่าเคยเจ็บปวดหรือว่าอดทนเนาะก็มีแต่ให้เอื้อยใช้ชีวิตใหม่ซ้ำขึ้นใหม่นะว่าซั่นๆเนาะ
โดย
นั่นแหละ
เพราะว่า
เออตอนนั้นอยู่นรกขึ้นสวรรค์แล้ว
เราถามไปถามมาก็ตามใจทั้งเอื้อยขึ้นเนาะ
โดย
ก็เลยขอโทษขออภัยนำถ้าว่าตามใจขึ้นกันเนาะที่เราถามผิดพลาดก็ได้
แม่น <laughs>
อันนี้แต่ทั้งเอื้อยขึ้นนี่ก็ อดทนมาโลนขึ้นว่าเนาะ
แม่นแม่นแม่น
อดทนอดทนว่าสิเป็นเฮือนเป็นซ่านแหล้วเนาะมีลูกนำกันหลายคนแหละเนาะ
โดย
โนโอ้ถ้าบ่เป็นก็คือ
เพิ่นก็บ่เปลี่ยนบ่แปลง
ก็คิดว่าผัวสิเปลี่ยนแปลงคิดสิเป็นคนแหละเนาะจะเอาลูกหลายเอ้ยเนาะ
โดย
นี่แหละคนเรานี่เบิ่งได้รู้ได้คิดได้แต่ว่าการกระทำนี่
โดย บ่ได้
บ่ได้
ตอนอยู่น้ำลูกน้ำผัวก็ฮ้องไห้แบบนี้ตลอดบ่เอ่ย
ไปยังไงแล้ว
คิดมาแล้วก็น้ำตาลงตาไหลพ่อแม่ก็บ่มีเนาะจักสิปรึกษาไป
อืม แม่นอยู่แม่นอยู่
บัดเว้านำเอ้ยไอ้น้องก็จักเทื่อเพิ่นก็บ่คือพ่อแม่เนาะ
อืม
ไอ้น้องก็เป็นครอบครัวของเพิ่น
แม่นแต่ว่า
ถ้าพ่อแม่พี่น้องถ้าเอ้ยน้องดีก็ดีไปถ้าบ่ดีบ่ถูกต้องกันก็
สมหน้าอีกเนาะ
เว้ากันอีกสมหน้ากันอีกแม่นล่ะวะ
แม่น
นั่นแหละ
มีหลายแบบหลาย
จั่งใดก็อย่าเนาะไผสิเว้าใดก็แล้วแต่
อันนะ
อดทนไปก่อนตอนนี้
ชีวิต เราเราตัดสินใจเอง
โดย
โดยแม่นล่ะ
จั่งใดเราต้องตัดสินใจเองผู้อื่นเว้ามาเราก็เอามาคิดได้แต่ว่า
โดย
คักเนาะไอ้เสิร์ช
ต้องทบทวนว่ามันถูกบ่หรือว่าบ่ถูกหรือว่าเราเฮ็ดควรเฮ็ดตามบ่หรือว่าบ่ควรก็ขึ้นอยู่กับตัวเราเองบัดนี้
โดย
โดยแม่นล่ะ
โดย
ก็มีแต่ให้เอื้อยเลือกเบิ่งกันสิการสิสร้างสากับไผก็ให้เบิ่งคักเนาะบัดนี้เนาะ
สมมุติว่า บ่ได้เปิดมุกเปิดใจล่ะเพิ่นสงสารเพิ่นอยากเอาไปเฮ็ดการเฮ็ดงานบ่ลูกบ่เต้าสิเจ้าก็สิไปอยู่บ่
ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานนำแบบไปหาเงิน
แบบ ไปหาเงินเพิ่นสงสารเมตตาอยากช่วยเหลือครอบครัวเจ้าแบบนี้เด้
ไปเป็นลูกจ้างเพิ่นหั้นนะ
เป็นลูกจ้างเพิ่น
กับเพิ่นหันเพิ่นคิดดีก็ไปได้
ถ้าเพิ่นแบบ
ไปได้เนาะ
ยาวเดะ
คิดดีมีแต่คิดว่าเป็นทุกข์ยากว่าอันบ่มีบ่องอยู่บ่องเซา
โดยหันเพิ่นจะชักช่วยเลยโดย
อยากช่วยเหลือแบบซี้ก็ไปเนาะ
อยากช่วยเหลือ
โดย
พาลูกไปเฮ็ดงานเฮ็ดการแล้วก็ลางเทื่อเราก็ได้เงินมาปลูกสร้างบ้านสร้างช่องเป็นของตัวเองเนาะ
โดย
เพิ่นก็ไปจั่งซี้ล่ะเลยถ้าเป็นอัน
โดย
ลูกจ้างก็คะแนนว่ามีคนแบบหวังดีขึ้นว่า
แต่ง
หวังดีไปก็คือรักแพงหั้นนะ
แม่นฮักแพง
โดย
ถึงจะเป็น
เป็นพี่เป็นน้อง
อันนายจ้างลูกจ้างก็แล้วแต่แต่ว่าขอให้รักแพงกันเนาะ
โดย
โดย
ก็อยู่ได้อยู่ไสก็
ตอนนี้ขาดเคินหยังตอนนี้นะเอ้ยตอนนี้
เรื่องเงินนี่แหละมันหลายก็
เรื่องเงินเรื่องคำ
โดย
เรื่องอยู่เรื่องกินของลูกเต้า
โดย
ข้าวน้ำซ้ำปลา
เงินนี่ถ้าได้เงินมานี่ทางเอื้อยสิเอาไปเฮ็ดหยังคันได้เงินมา
อยากซื้อปะอะไรแน่ซื้อชุดให้ลูก
ซื้อชุดนักเรียนให้ลูก
ซื้อชุดนักเรียนบ่
คนเดียวแม่นบ่ที่เรียนหนังสือนี่
คนนั้นน่ะออกโรงเรียนได้สองสามคนน่ะ
ออกมาแล้วผู้อยู่นำพ่อยังเฮียนอยู่บ่ล่ะ
เพราะว่าทางนี้ขึ้นมาแต่ขึ้นเสียหลักแหละเนาะ
โดย
พ่อแม่บ่มีเงินให้เรียน
ตอนนี้ก็ นั่นคือปัจจุบันนี้ก็ลูกเพิ่นก็สิเข้าโรงเรียนปีนี้แม่นบ่
โดย
ก็ยังบ่มีอุปกรณ์ในการเรียนบ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าเนาะ
โดยโดย โดย
หรือว่าปึ้มจิ๊กซอว์ก็ยังบ่มี
โดย
บัดทีนี้เด็กกำลังวัยเรียนเนาะอยากให้เพิ่นมีอนาคตที่ดีขึ้นกว่าเก่าหน่อยหนึงอย่างบ่ได้เป็นเจ้าเป็นนายก็
โดยแม่นละ
จบป.5 บ่หยังก็ยังดี
แม่นละแม่นละ
โดย
แม่น
พออ่านได้เขียนออก ลูกเพิ่นก็เด็กน้อยได้เลี้ยงสาเนาะก็บ่จักหยังน่ะเบิ่งกล้องจะ <laughs> อยู่
เพิ่นก็ยังงงเนาะ
แม่นบ่ติแล้วนั่นล่ะเนาะ
งงมีบ่เงินซื้อนมนะได้กินนมนะบ่ลูกมื้อนี้น่ะ
เอากันนะ
อยากหยังลูกอยากหยัง
ได้กินนมยังมื้อนี้ อยากหยังอะน่ะ
แม่ว่าสิเป
อยากพิซซ่า
ว่าหน่อยแม่บ้านสิเอาให้นี่อยากหยังอะน่ะ
เลยแน่นี่
อืม
ว่า
อยากกินพิซซ่าน้องก็เจมวยจัดให้
เพิ่นก็บ่ค่อยปากโอ้ยวิวเนาะ
อ่า
ปกติมันเป็นจั่งนี้บ่
แบบเพิ่นขออยู่บ่เงินน่ะเอ้ย
เราบ่ค่อยเออ
ปะคอ
เพิ่นชื่อน้องสวยเพิ่นน่ะ
ขอให้เทื่อละจักพันเพิ่นก็เอาบ่
เพิ่นบ่น้องสวยบ่
ให้เท่าไหร่คนก็เอาหมด
คันว่าพอได้กิน
เขาได้จุบขนมเลย
อืมๆๆ
อยากไปบ่เรียนหนังสือนะนาง
ถ้าบ่จบแล้วก็แล่นมาคือเก่า
ฮะ อยากไปบ่เรียนหนังสือ
เรียนหนังสือบ่ลูก
เดี๋ยวนี้ขนมก็
ฮะ
ว่าว่า
ห่อละพันหายากเนาะเดี๋ยว
ว่า
แม่นอยู่
นี้
โดย
สองสามสี่ห้าเด้อเดี๋ยวนี้ขนมเด้อ
เออ
อืม
แต่ข้อยหิวจะนับไปช่างนับหนึ่งราคา
จกก่อน
นับ
เงิน
จกเงินให้น้องให้หลานก่อน
ราคาขนมไหน
โอ้โฮ
ซื้อขนมเนาะเห็นแล้วก็สงสารช่วยเหลือกันไปเนาะ
หาก่อน
โดยเอาน้องล่ะ
ทางน้องเพิ่นก็
เอา
เอ้ยซื้อขนมเนาะ
หิวขนมเล็กน้อยก็บ่คือคนใหญ่
นบเอาแม่นบเอาแม่
นบได้ลูกนบสิสิ
เอ
โอ้
อ
คน
อืม
เจ้าไปเรียนปหนึ่งแม่ครูสิสอนเจ้าเด้อ
ดีเอา
เออ
เจ้าไปเรียนปหนึ่งเด้อปีนี้เด้อ ไปบ่นาง ฮะ
อ่ะลูกอ่ะแม่บ้านเอาให้อ่ะ
เอานบลูกนบก่อน
นบแล้วลูก
เออ
ไปซื้อนมเด้อ
ขอบใจนบขอบใจ
เพิ่นก็บ่เว้าบ่ปากเลย
อืม
บ่
บ่ฮู้ว่าเพิ่นอายหรือเพิ่นตื่นหรือเพิ่นย้านตอนนี้
ย่านกล้องบ่จัก
ย้านสาวหลาน้อยกับสาวาด
เอาเงินให้ลูกเพิ่นสงสารลูกเพิ่นเนาะแบบคือว่าบ่มีกินมีหยังเล็กน้อยเพิ่นกำลังไว้กินตอนนี้เนาะ
อ่ะแต่ว่าเรื่อง
เอานาง
นบกันลูกนบกันเออ
นบเอาเด้อนบเอาเด้อ
ในการส่งเสริมอุปกรณ์เนาะของน้อง
เออ
โดย
เพิ่นนี่ก็
อะไร
อาจสิอาศัยพึ่งพาผู้ใหญ่เพิ่นพู้นแหละเนาะ
นบกัน
โดย
ถ้าผู้ใดอันสงสารเมตตาทั้งครอบครัวของเพิ่นก็ทักทายช่วยเหลือเขามาได้พร้อมทีม
ยื่นมือเข้ามาช่วย
โดย
งานเฮานี่แหละเนาะเพราะว่าเพิ่นบ่มีโทรศัพท์เนาะ
โดย
หรือว่าอยาก
หลัก
เฮาสิเป็นสะพานบุญสะพานฮักให้
คุยถ้าว่าอยากลบอยากคุยกับเพิ่นก็คุยผ่าน YouTube นี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่นอยู่
ถ้ามีเวลาแล้วก็สิได้มาแล้วก็ให้คุยกับเพิ่น
แม่นอยู่
ๆโดย
ทางทีมงานก็ได้
แม่น
แม่นอยู่
หลักๆก็อยากให้ช่วยทางลูกเพิ่นได้ร่ำให้เรียน
เอ้าเงินเหี่ยบัดนี้
แม่นอยู่
ก็คือได้เงินเนาะซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เพิ่นนี่แหละว่าหลักๆก็ได้
หลายโพด ขี้ได้
โดย
คือเพิ่นก็สิเข้าโรงเรียนปีนี้ว่าซั่นเป็นปีแรกของเพิ่นหั้นแหละ
โดยมื้อนี้ไปหาหยังเอ่ยมื้อนี้ไปหาหน่อไม้บ่
อืม
ไปหาสอนมาบวกค่ะ
ได้บ่
สอนลุงฮวก
ได้หน่อยหนึ่ง
พอมีมาสู่ลูกสู่เต้ากินมีแต่หากิน
อืม
โดย
ธรรมชาติเนาะ
โดย
หน่อไม้หน่อมันแบบนี้แหละ
อืม
แป๊บเดียวกัน
การที่ไปค้าขายก็ต้องมีทุนมีรถมีร่างไปขายเนาะ
เนาะ
บ่มีก็ไปบ่ได้มีแต่หน่อไม้หน่อมันก็
โดย โดย อ่ะจั่งใดทีมงานเรา
หากินธรรมชาตินั่นแหละเฮ็ดได้จ้ะ
โดยทางเราก็จะสิ
เนาะ
ทางเราก็สิได้ขอจบคลิปไว้ในมื้อนี้ก่อนเนาะ
บ่ระยะห่างเลยเนาะ โดยแม่นล่ะ
โดย
ถ้ามีเรื่องราวหยังในมื้อหน้าทางเราสิมาหาใหม่
โดย
อ่ะ
โดย
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้
ทางครอบครัวของเพิ่นเนาะ
โดย
โดย
อ่ะสิได้ก็สิได้ขอตัวกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดยสบาย
โดยโดย
สบายด
ดี
สบายดี
นบแล้ว
ี
สบายดีลูกสบายด
สวัสดีนาง
ี
<laughs> เพิ่นบ่เคยเนาะ
เออ
<laughs>